เนื่องจากว่าซาบซึ้งในคุณค่าของพระบรมราโชวาทอันนี้นะครับ ก็จำได้แล้วก็จะขออนุญาตมาเผยแพร่ที่นี่รับสั่งให้เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ที่ถวายงานบอกว่าถ้าจะปลูกป่าเนี่ยหรือปลูกต้นไม้เนี่ยต้องปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อน และเมื่อคนเห็นคุณค่าเนี่ยเขาก็จะปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดิน และเขาก็จะรักษาต้นไม้ต่อไป ซึ่งซึ่งตรงกัน ถ้าที่นี่ไม่ได้เกิดจากการปลูกต้นไม้ลงในใจของแม่ชีสันสนีเราก็อาจจะไม่ได้เห็นต้นไม้ที่ร่มรื่นอย่างนี้ เพราะต้นไม้ทุกต้นมันมีคุณค่าหมดละ มันมีชีวิต เราให้คุณค่ากับชีวิตของต้นไม้ฉันใดนะฮะเราก็ให้คุณค่ากับชีวิตของสรรพสัตว์ฉันนั้นนะครับ
สาวิกาสิกขาลัยมีอะไรเป็นเครื่องมือ หรือแบบที่พูดกันว่ามีอะไรเป็นอาวุธ ก็มีพุทธศาสตร์ ที่นี้พุทธศาสตร์ต่างจากศาสตร์อื่นๆทั้งหมด ศาสตร์อื่นๆทั้งหมด ก็เป็นเหมือนศาสตรา เหมือนอาวุธ ที่เรียนกันแล้วก็ได้ศาสตร์อย่างนู้นอย่างนี้กันมา เพราะฉะนั้นพุทธศาสตร์จึงเป็นศาสตร์ที่ที่สูงสุดในความเห็นผมเอง ที่แม้มนุษย์ได้สามารถมาพบสิ่งนี้ที่อริยะที่สุด แล้วพิสูจน์ได้จริง ทำได้จริง แล้วเกิดชีวิตที่อริยะได้จริง เกิดชุมชนที่อริยะได้จริง
อ๋อก็อาลัยก็แปลว่าแหล่ง เช่นว่าชลาลัยแปลว่าแหล่งน้ำก็คือทะเลใช่ไหมชลาลัยแหล่งน้ำแล้วก็ธรรมาลัยก็แหล่งธรรมอะไรก็ใช้ในความหมายได้อย่างเงี้ยใช้ได้ทั่วไปทั้งรูปธรรมและนามธรรมทีนี้เรามาใช้ในทางธรรมไปเป็นสิกขาลัยก็เป็นแหล่งการศึกษาและต่อไปมีคำข้างหน้าว่าสาวิกาก็แปลได้หลายอย่างคือเชื่อมสาวิกาตัวนั้นจะแปลของสาวิกาก็ได้นะหรือเพื่อสาวิกาก็ได้หรือที่จะทำให้เป็นสาวิกาก็ได้นะหรือว่าจะแปลว่าแหล่งการศึกษาของสาวิกาโดยสาวิกาเพื่อสาวิกา <laughs> ก็ได้ก็ได้นะเลยแปลอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าเราอาจจะเติมอีกไม่ใช่เพื่อสาวิกาเฉยๆเพื่อทำให้เป็นสาวิกาแล้วก็อย่างที่แม่ชีว่าเราก็ต้องการให้เป็นอริยสาวิกาซะด้วยเนะ
จนกระทั่งถึงวันนี้ คุณโยมชี ได้ ทำให้สิ่งนี้ปรากฏขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับพระราชปณิธาน ที่จะทรงอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนา ให้เป็นศาสนาที่หนุนประเทศไทย ให้เป็นประเทศที่มีความร่มเย็นเป็นสุข คุณโยมแม่ชี มีความปรารถนาสูงส่ง สละ ร่างกายและชีวิตของท่าน เพื่อพระพุทธศาสนา มุ่งหมายแต่เพียงอย่างเดียวว่า ทำอย่างไร จะให้บรรดาลูกผู้หญิงทั้งหลาย ได้มีโอกาสศึกษาและเรียน ตามที่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ความตั้งใจที่แน่วแน่ นั่น เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และเป็นองค์ธรรมที่จะให้เกิดความสำเร็จ บัดนี้คุณโยมแม่ชี ได้ปฏิบัติ ดังที่กล่าว และต่อไป ในประเทศไทยของเรา ก็จะมีวิทยาลัยสาวิกา สิกขาลัย ซึ่งเป็น ที่ให้การศึกษาจะ ไม่เฉพาะแต่ในประเทศไทย รวมถึงชาวต่างประเทศ ประเทศไทยของเรา ก็จะได้ เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปแก่ชาวโลก ว่ามีการศึกษาในระดับ วิทยาลัยและจะเป็นมหาวิทยาลัยต่อการต่อไปในการข้างหน้า